สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะย่าจ๋ามาอีกแล้ว เสียงแก้วแก้ว แววแววอยู่กลางป่าสนคนเดียวพี่น้องค่ะ มากับไผมาผู้เดียวติมาบ่แม่นมาผู้เดียวมากับ อันพ่อใหญ่เฒ่าสองเฒ่าบางเล่าเห็นกันละแต่ว่ามาอยู่จุดตรงนี้อยู่ผู้เดียวอยู่กลางป่าอันหุบเขาของ ประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องอยู่ในป่าสน อ่ะ มาแล้วก็มาหาหยังเฮ็ดหยังทำหยังก็มาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะมาตามมามาพ้อเห็ดหยัง มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันพ้อเห็ดหยังก็เอาขอแตะตะว่าได้เมื่อบ้านเนาะ ค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดดำเพิ่นก็เป็นหมู่ เพิ่นเป็นหมู่เป็นหมู่บันพี่น้องฮู้บ่จักว่าไปลงถิ่มมีตัดใส่แม่พี่น้องค่ะ ลงถิ่มมีตัดพี่น้อง เออ มันนี่ก็มาได้มีดอันนี้แล้วบัดนี้ตัดขาเพิ่น นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่เขาก็เอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ตัดแล้วเขาก็ค่อยเก็บเอาเพราะว่าเขาบ่เอารากเอาโคนเพิ่นไปพี่น้อง นี่ คันเขาเอารากเอาโคนเพิ่นไปก็เขาก็เอาไปทิมเอาเสื้อเพิ่นไปทิมซื่อๆนี่พี่น้องคะ เก็บเอาแบบนี้ขาเพิ่นก็พลอยๆดอกพี่น้องเพราะมันหนาวแล้วอืม เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องคะ ขาเพิ่นก็พลอยนั่น นี่ นี่พี่น้อง เพิ่นก็ออกเป็นหมู่คือเห็ดปวกแกน้อยบ้านเฮาล่ะพี่น้องคะ มาให้เบิ่งหยังก็ให้เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องนี่ มาเบิ่งมาส้มน้ำกันนี่ล่ะเนาะ พุ่นน่ะเพิ่นสิออกเป็นหมู่เป็นแถวเป็นแนวไปเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะหลายเกิดไปพุ่นน่ะเป็นแถวเป็นแถวพี่น้องคะ เนี่ยเดี๋ยวสิเต็มกระต้าแล้วเมื่อนี้ จ้ะค่อยตามมาอีกคลิปนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง
Ibland de gömma sig också.
อืม หักขาเปาะเปาะ ขาหักง่ายพี่น้องเพราะว่ามันหนาวมันเย็น ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหมู่เป็นกลุ่ม ค่ะพี่น้อง น้องขาดอกง่ายๆขายาวๆพี่น้องเพิ่นเกิดอยู่จังสี่เพิ่นกับขายาวพี่น้อง ขายาวดอกงาม เพิ่นเกิดใหม่ ซุ่มเพิ่นเกิดก่อนก็เจ้าก็มาเก็บไปแล้วก็ นี่ก็ซุ่มเกิดใหม่ใหญ่รุ่นมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็นบ่ ในป่าหญ้าแฝก <laughs> ป่าหญ้าคาพี่น้องคะ เห็ดเกิดอยู่ในป่าหญ้าคา นี่ค่ะพี่น้อง เปิดพุ่มใหม่เปิดพุ่มใหม่ความเบาแห้งหลายแม่นบ่พี่น้องคะ เห็ดดำเห็ดแทรดคันตาแรน นี่ภาษาสวีเดนต้องหันดัดเลียนพร้อมด้วยค่ะค่อยจะถือ แทรดคันตาแรน นี่พี่น้องคะนี่ แทรดคันตาแรนแทรดคันตาแรน ฮะ <laughs> กลัดติดกลัดติดว่าสันพญายว่าต้องดัดลิ้นกลัดติดกลัดติด ฮะ อะ
Prata kantarell.
กระติดกระติดกระติดคันเว้าแล้วฟ้าฟ้าว่ากระติดกระติดแท้คันตะเรนกระติดกระติดยากพี่น้องภาษาบ้านเขาเจ้า ยากยากยากพี่น้องค่ะแล้วก็พอวันนี้ดอกแง่งามๆขาเงาพี่น้องนี่พี่น้องเต็มกระตาแล้วเด้พี่น้องเต็มตาแล้วแต่สิเอาไปเอาคู่น้ำพอใหญ่มาใส่นี่พี่น้องค่ะมองเงาๆอ่าพุ่นขึ้นอยู่ในป่าพุ่นปลาหยาแฝกปลาหยาแฝกปลาหยาแฝกปลาหยาค่าดอกมันงามๆพุ่นนะพี่น้องพูนนะพี่น้องค่ะพุ่นนะพุ่นนะพูนนะโอ้เอาพี่น้องคลิปนี้ยาวๆนะพี่น้องเนาะเอาค่อยติดตามกันคลิปต่อไปค่ะว่าจะไปพ้อเห็นหยังอีกค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะ